นั่งสวยๆหน่อยสิคะลูก อืม ไหนเป็นแบบนี้เหรอ
แบบนี้อ่ะ
โอ้เป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
อืม มีกี่ชิ้นคะ
หนึ่งสอง
อ่า มีกี่ชิ้นนับดิ ไหนนับให้ฟังหน่อยมีกี่ชิ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> มีอยู่แค่สี่ชิ้นเนี่ยนับถึงสิบเลยเหรอ โอ้โห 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 อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม ให้เพื่อนๆกินด้วยหน่อย อะไรเนี่ย อ๋ออ๋ออะไรเนี่ย อ๋ออ๋อมาไงเนี่ย เล่นไม่กวาดซะแล้ว เอ้า แทะไม่กวาดแม่เล่นละ เอ้า โอ้ อาจจะก้อนเมฆนี่ชนนะหนุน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  สายหมอก สายหมอกกินหญ้าใหญ่เลย โอ้ อันนี้ต้องรีบกินนะคะ ไม่งั้นละลายนะ โอ้ กัดกินลูก อืม อร่อยไหมคะ มันเป็นยังไง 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 รสชาติเป็นยังไง พยักหน้านี่คืออะไร
อร่อย
อร่อย อร่อยอย่างเดียวเลย มันหวาน มันขม มันมันหรือยังไง เป็นยังไงรสชาติ ทานหนังนี่โอ้โห ให้แม่กินด้วยได้ไหม
ได้
ให้แม่อันนึงเนาะ อืม
แม่แม่ลองก่อนจีมันกากาหน่อยจี
อืม แม่กัดแล้ว อร่อยไหม อืม อร่อย อร่อย
รสชาติเป็นยังไง
อืม หวาน
หวาน
มัน
มัน
อร่อย
อร่อย
ใช่ อืม อร่อยจริงๆด้วย อืม
น้ำ
อืม
อ่ะ
กัดกินลูกกัดกิน อืม ทำไมไม่กินแล้วเหรอ อ้าว อันนี้ยังไม่หมดเลย กินอันใหม่อ่ะแม่ดับให้ กัด อืม กัดแรงๆ อืม อ่ะแม่ถือให้ แม่ถือให้
อยากกินอันนี้
อืม กินอันนี้ให้หมดก่อนค่อยกินอันใหม่ กัด โอเค กัด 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 อืม เห็นไหม ช็อกโกแลตก็อร่อย
ก็สวยเหมือนกัน
ใช่ อร่อยเหมือนกันอากาศ
เนี่ย หนังมิง ปั่นพี่ไว้ นังมิงกินเปลือก
ฮะ
แบบนังมิงกินเปลือกเกย
หรอ
ได้เปล่า
ใช่ กัด อืมโอ้สุดยอด โอ้โห เต็มปากเต็มคำเลยเพื่อนๆ โอ้อย่าหันข้างอย่าหันข้างมองไม่เห็นดั้ง
อืมกัดกังไว้แม่
อืมใช่ ขาไม่ได้แม่ต้องถือให้หนูจุ้มจุ้มจุ้ม โอ้ดูปากหน่อยดูปากหน่อยโอ้ อ่ะมามากัดอีกกัดอีกเร็วเร็วจะละลายใส่มือแม่ละ กัดอันนี้ก่อนอันนี้ให้หมดก่อนค่อยอันใหม่ กินทีละชิ้นกัด อืมกัดอีกกัดอีก เร็วละลายแล้วเนี่ย กัดคำใหญ่ๆ อืม ดีนะมีช็อกโกแลตรองอยู่นะ อ่าอีกคำสุดท้ายเอาให้หมดเลยนะเนี่ย อืม อ่ะคำสุดท้ายเอาให้หมด อ่ะเร็ว อ่ะคำใหญ่ๆ อ่ะอ่ะใหญ่ๆลูกอ่ะใหญ่ๆเอาให้หมดนี่แหละอืมสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมยังไงเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมแบบนี้เนาะกำโอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จะหนีกินเปลือกเกย
อืม อืม
กินนี้ แม่กินอันนี้
อืมอันนี้ให้แม่เหรอชิ้นสุดท้ายให้แม่นะ โอเคกินด้วยกันเนาะ
ตากัน
รักกันรักกันกินด้วยกัน
หมดแล้วอ่ะ
อืมหมดเนาะ
แบบน้องไม้กินเปลือก
จ้า
แบบน้องไม้กินเปลือกเกิด
ป้าว่าอะไร
น้องไม้กินเปลือกเกิด
เปิดเลย ว่าไง <laughs> เออ
ไอ้ค่าไอ้หมูกระทะเท่าไหร่
ไม่เอา
เอ้า
ไม่เอา
หารกันไหมล่ะ
<laughs> อืม
โอ้
ว่าหลังควาริโอไปซื้อแล้ว
อู้ก็หาร
ไม่เอาหรอก รอบหน้าก็กินหน่อยเนาะ
น้ำจิ้มก็เหลือนะ
อืมรอบหน้าก็ซื้อหมูมาทำก็ได้
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
ถ่ายคลิปอยู่
อืมได้อะไรมากินไปฝนกินไอติม อืม
น้อง
อืม <laughs> น้องกินไอติมดูดิไม่เรียกพี่วีโอกินด้วย
น้องกินไอติม
อืมเนี่ย ดูปากเลย <laughs> อืมกำลังอร่อย
เอ้า มันเยี่ยวเหรอ
มันไปกินหญ้าข้างใน อืมดูปากเธอดิ
แก้
ว้าว เอาแม่ปิดแล้ว